สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOT Gabey นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันในหัวข้อนิติบุคคลคืออะไรมีกี่แบบ และแนะนำขั้นตอนการจดทะเบียนอย่างละเอียดข้อมูลปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จากเว็บไซต์ plus dot co dot th นะครับ plus พาทำความรู้จักนิติบุคคลคืออะไร และขั้นตอนการจดทะเบียนนิติบุคคลนะครับ ได้ครับ อ่ะ นะครับ อ่ะ plus จะมาแนะนำเกี่ยวกับ Plus จะมาแนะนำเกี่ยวกับนิติบุคคล ให้ทุกคนได้ทราบกัน และไขข้อสงสัยที่ทุกคนสงสัยกัน โดยเฉพาะเรื่องของขั้นตอนการจดทะเบียนนิติบุคคล เพื่อเป็นการเตรียมตัวก่อนเริ่มทำธุรกิจตั้งแต่เนิ่น จะได้ไม่เกิดปัญหาต่างๆในภายภาคหลังที่ได้ลงมือทำธุรกิจหรือกิจการไปแล้ว คำว่านิติบุคคล หลายคนอาจจะคงได้ยินกันบ่อยๆ แต่ยังไม่ทราบความหมายที่แน่ชัด และหน้าที่ของนิติบุคคลจัดตั้งขึ้นเพื่ออะไร แต่ไม่แปลกที่คนทั่วไปจะไม่ทราบเกี่ยวกับนิติบุคคล ไม่ทราบเกี่ยวกับข้อมูลนิติบุคคล เพราะว่าเป็นเรื่องห่างไกล จากชีวิตประจำวันของเรา แท้จริงแล้ว นิติบุคคลเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างมาก สำหรับคนที่กำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจหรือกิจการต่างๆ หากใครที่กำลังจะเริ่มศึกษาเกี่ยวกับนิติบุคคล ต้องไม่พลาดบทความนี้ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับนิติบุคคลก่อนว่าคืออะไร ในทางกฎหมายนิติบุคคลคือสิ่งที่กฎหมายสมมุติให้เป็นบุคคล กลุ่มบุคคลหรือองค์กร ซึ่งกฎหมายได้บัญญัติไว้ให้เป็น และมีหน้าที่ และมีสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมาย บุคคลที่กฎหมายกำหนดขึ้นมาให้มีอำนาจในการกระทำต่างๆ เช่น สามารถทำนิติกรรมสัญญาต่างๆ สัญญาฟ้องร้อง และถูกฟ้องร้อง ทรัพย์สินของตนเอง นิติบุคคลกับบุคคลธรรมดาเหมือนกันหรือไม่แล้วแตกต่างกันอย่างไร บุคคลธรรมดาหมายถึงผู้ซึ่งมีสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมาย โดยนิติบุคคลเหมือนกับบุคคลธรรมดาถึงแม้ว่านิติบุคคลจะมีสิทธิและหน้าที่เช่นเดียวกัน